นกเป็ดน้ำ ที่มาแวะพักผ่อน ในบ่อปลาหลังบ้าน เพราะคำว่านกนำหน้ามันก็เลยบินเก่งเหมือนกับนก บินขึ้นลงขึ้นลงเป็นประจำ ก็ลองคิดเล่นๆว่า ถ้าวันใด ที่หมดเรี่ยวแรงที่จะบินขึ้น แล้วจะเป็นอย่างไร ก็คงไม่ต่างจากเป็ด แก่ๆตัวหนึ่งที่ อยู่กับพื้นดินนะ เพราะว่าเจ้าไม่มีเรี่ยวแรงที่จะบินขึ้นนะ